ถ่ายงานด้วย iPhone ไม่ต้องกลัวความจุเต็มครับ ผมมีตัวนี้ SanDisk Extreme Portable SSD สองสีใหม่น่ารักมากครับ สี Sky Blue และสี Monterey เป็นความจุ 1 เทครับ ผมเอามาใช้กับตัว iPhone 15 Pro Max ตัวนี้นั่นแหละ เป็น USB-C แล้วนะ ถ่ายงานแบบนี้คือไม่ต้องไปกินความจำเครื่องเลย สามารถถ่ายไปได้ยาวๆเลยครับ ที่ผมใช้ตัวนี้เพราะมันพกพาง่ายมาก อ่านไวมากถึง 1,050 เมกและเขียน 1,000 เมก per sec ด้วย คือมันไวมากๆเลยครับ แถมกันน้ำ IP65 และกันตกถึง 3 เมตรเลยทีเดียว เอาจริงๆ มันเป็นข้อดีของการใช้ iPhone 15 Pro Max ที่เขาเปลี่ยนเป็นพอร์ต USB-C นะครับทำให้การต่ออุปกรณ์เสริมเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นมาก และอัปเดต iOS ล่าสุดสามารถถ่าย ProRes Max ลงตัว SSD ตัวนี้ได้แล้ว ซึ่งเมื่อเราถ่ายเสร็จนะครับ มันจะอยู่บนตัว Extreme Portable SSD ตัวนี้ทันทีเลย ซึ่งราคาตัว 1 เทครับประมาณ 3,990 บาททำให้ไม่ต้องไปซื้อ iPhone ความจุสูงๆเลยตัวนี้ตัวเดียวจบ เอาจริงๆ ผมใช้ iPhone เนี่ยถ่ายงานทุกอย่างที่เราเห็นบน TikTok นะครับ ก็เลยมารีวิวอุปกรณ์ที่ผมใช้งานประจำมาให้ดูกัน หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังดูกันอยู่ครับ และสาย Content Creator เนี่ยตัวนี้คือสำคัญมากเสียบกับ Mac ก็ได้เลย ไม่ต้องไป AirDrop ให้ยุ่งยากนะ เพราะไฟล์ใหญ่ๆแบบเนี้ย AirDrop นานแน่นอน จะย้ายไฟล์บนเครื่องมาอันนี้ ย้ายอันนี้ไปบนเครื่องก็สามารถทำได้แบบไวมากๆครับ ใครดูคลิปนี้เสร็จแล้วก็แน่นอนว่าซื้อ iPhone 15 Pro Max แค่ความจุเริ่มต้นก็พอ และไปซื้อ SanDisk Extreme Portable SSD ตัวนี้มาแทนครับ สีใหม่สวยมากแถมความจุเยอะมาก และก็คุ้มค่าคุ้มราคากว่าความจุ iPhone ครับ